สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับครอบครัวตัวอ้วนนะครับ วันนี้จะมาล้างแอร์นะครับ มาดูวิธีการล้างแอร์ครับ วันนี้มาล้างแอร์ชาร์ปนะครับ ถ่ายไปเลยเลย ครับมาดูวิธีการล้างครับ นี่เป็น ล้างคอมเพรสเซอร์แอร์นะครับ เมื่อเช้าล้างของซัมซุงแล้วครับ วันนี้ บ่ายนี้มาล้างของชาร์ปครับ นี่ นะครับ เปิดมาดูข้างในแล้วครับ เดี๋ยวเราจะล้างนะครับ อันนี้เป็นคอมเพรสเซอร์แอร์นะครับ หรือตัวระบายความร้อนนะครับ ครับเราแกะออกมาหมดแล้วครับตอนนี้ครับ ข้างในนะครับข้างในก็จะเป็นแผงระบายความร้อนนะครับ นี่ครับเดี๋ยวเราจะล้างพวกนี้นะครับเพราะว่า เราไม่ได้ล้างไว้เป็นปีแล้วครับ เวลาฉีดน้ำนะครับอย่าให้ไป โดนพัดลมนะครับและมอเตอร์นะครับเดี๋ยวเราจะล้างเฉพาะ ตัวระบายความร้อนตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะใช้เครื่อง ฉีดแรงดันสูงนะครับ ในการล้างนะครับก่อนอื่นเรามาล้างฝาครอบกันครับ ใช้ปืนฉีดน้ำแรงดันครับ ครับหลังจากเราล้างฝาครอบอะไรเรียบร้อยเสร็จนะครับเดี๋ยวมาล้างตัวเครื่องครับ พยายามอย่าให้โดนมอเตอร์นะครับ นะครับล้างคอยนะครับ ทำความสะอาดครับ คอยครับ นะครับจะดู ที่ตะกันที่สกปรกมันจะหลุดออกหมดเลยนะครับ นะครับ สิ่งสกปรกทั้งหลายนะครับ จะหลุดออกด้านหน้าหมดเลยครับ ตามแรงดันน้ำนะครับ ช่วยในการระบายความร้อนนะครับ ของคอยนะครับของของคอมเพรสเซอร์นะครับระบายความร้อนของแอร์นะครับ ก่อนจะล้างเราต้องตัดไฟก่อนนะครับ ใบพัดเหล็กนะครับระวังด้วยนะครับ ครับฉีดนะครับเอา สิ่งสกปรกออกครับ ครับดูสิ่งสกปรกออกครับสิ่งสกปรกกระเด็นออกหมดเลยครับ การอุดตันทำให้การระบายอากาศความร้อนนะครับของแอร์ ไม่มีประสิทธิภาพนะครับ อย่างน้อยสามสี่เดือนล้างครั้งหนึ่งก็ได้ยังก็ยังดีนะครับ เวลาใช้นะครับให้ใช้ฝอยอย่างเงี้ยครับ ให้เป็นแบนนะครับไม่งั้น คอยจะเกิดความเสียหายนะครับ ครับหลังจากเราล้างล้างด้านในครับเรามาล้างด้านนอกต่อครับ ตะไคร่น้ำตะไคร่น้ำออกให้หมดเลยครับ เสร็จแล้วครับไหนๆก็ทำความสะอาดแล้วครับ โอ้ ระวังใบพัดนะครับ
หยุดก่อนเนาะสองนาทีแล้ว
ครับหลังจากที่เราล้างทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราปล่อยให้คอมเพรสเซอร์แห้งนะครับ แล้วเราค่อยประกอบนะครับ หลังจากนั้นเราไปล้างส่วน ความเย็นข้างในนะครับ เดี๋ยวติดตามชมกันครับ ครับหลังจากที่เราฉีดน้ำเรียบร้อยนะครับพอดีเราไม่มี blower เป่าให้แห้งนะครับ ก็เอาผ้าเช็ด นะครับ เอาผ้าเช็ดให้พอแห้งนะครับ แต่ก่อนเปิดเราต้องมั่นใจว่า คอมเพรสเซอร์ที่เราล้างแห้งสนิทดีแล้วนะครับเพราะว่าจะเป็นอันตรายต่อ เรานะครับ และเป็น เหตุให้คอมเพรสเซอร์เสียหายได้นะครับ ครับ ตอนนี้เป็นอันเสร็จสิ้นในการล้างนะครับทำความสะอาดนะครับ อย่างน้อยให้ล้างประมาณ สามถึงสี่ เดือนครั้งนะครับหรือว่า นะครับ เพื่อทำความสะอาดเพื่อให้ประสิทธิภาพในการทำความ เย็นนะครับของแอร์บ้านเรา ประสิทธิภาพดีนะครับ เน้นย้ำนะครับอย่าเอาน้ำฉีดที่มอเตอร์นะครับ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวไปดูการประกอบ แอร์ข้างในนะครับข้างในบ้านนะครับ